เดี๋ยวเดี๋ยว
หาแม่
อะไรของเธอยายบอส เธอทำอะไร
หนูไม่ได้ทำอะไรค่ะ
นี่ขนาดอยู่กับฉันนะ
หนูไม่ได้
แล้ววิทวิววิทวิวอะไร
หนูไม่ได้ทำอะไรค่ะแม่
ฉันพาเธอมาทำงาน
หนู
ออกช่องออกกอง
หนูเจ็บคอ
เก็บอาการบ้าง
หนูเจ็บคอเฉยๆค่ะ
นี่มันที่ทำงานนะมันไม่ใช่ซ่อง
แรงมาก
ชินกับการอยู่ในซ่องเหรอ
แรงมากค่ะแม่
ว่าแล้วยังไม่สลดอีกเหรอว่าแล้วยังไม่สลดเหรอว่าแล้วยังไม่สลดเหรอ
อย่าตบหนู
แล้วเธอใส่สีดำมาทำไมไว้ทุกข์ให้ฉันเหรอ
ไม่ค่ะ
อ๋อแช่งให้ฉันตายเร็วๆใช่ไหม
หนูไม่ทำ
ใส่สีดำใส่สีดำทำไม แล้วฉันบอกกี่รอบแล้ว ว่าอย่าใส่หน้ามามา ใส่หน้ามาเธออยู่ไหน เอามา เธอ เธอใส่วิกเลนแบบฉันเหรอ ไอ้ ใส่วิกเลนแบบฉันเหรอให้เขาเห็นว่าเธอ เธอมันไม่มีพร้อม ไปไม่ต้องตามฉัน
มาฉัน